That's a tank!
เขาเล่นกันเยอะใช่ไหมเนี่ย
อ้าวรอบนี้คนน้อยจังวะ
หืม
รอบเมื่อกี้คนอย่างแน่นเลยแบบฝั่งละกี่คนไม่รู้อะเยอะกว่านี้อีกอะ
อ๋อเยอะกว่านี้ใช่ไหม
เออ อันนี้ลดมาหน่อย
อันนี้มันคง อันนี้มันคงหาได้ไวสุดแล้วไง
มันมีอันนี้มี tier สี่หมดเลยเว้ยไอ้รอบที่แล้วมี tier ห้าฝั่งละห้าคันมาปะปนมาด้วย
เออก็เลยแบบงงๆไงบางที เดี๋ยวนะเขาไปไหนกัน
player หมดเลยรอบนี้
อืมก็ต้องสมาธิดีๆแล้ว
ก็คือลุมกระทืบลุมเข้าไว้
ลุมก็จริงอะแต่ก็อย่าประมาทอะไม่ได้หมายความว่าเราลุมเราจะชนะเออ
ก็ใช่ไง ไอ้ลุมมาคือต้องยิงเข้าด้วยไง
อ๋อโทษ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 
โอ้ถ้าไม่ออกจากรถนี่ไม่รู้เนี่ยว่ามายืนซ้อนกันเนี่ย
เห็นแต่หัวรถอะ <laughs> ไม่เห็นตัวรถเลย ผมแม่งยิงโดนไอ้นี่ด้วยนะ ยิงโดนพลขับกู ร้องโอยเลย รถกูมันอืดขนาดนี้เลยวะ รถเรามันต้องวิ่งบนถนนจริงเว้ยถ้าวิ่งข้างข้างนอกนี่คือแบบ หอยทากเลยอะ นี่ยิงไล่อะเนี่ย โหยป้อมปืนสามกระบอก
เรา reload นาน
นี่เป็นแนวหน้าให้เลยเนี่ยดูดิ เราโคตรดับเครื่องชนอ่ะเอก
เหลือคันเดียว อยู่ที่บ้านเหรอ
ทุกคนต้องมอบความดีความชอบให้เรานะ
เนี่ยตอนที่เล่นตอนที่เราเล่นน่ะสลับ สลับกันน่ะคือเราโดน
อืม
ข้างหลังนั่นแหละ
อ๋ออ๋อดันให้ดัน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 
อืมแรงได้แค่นี้แหละ
เฮ้ยเอกเร็วเร็วกว่าที่เราวิ่งเองเชื่อเราเอก
ไอ้รอบไอ้รอบไหนไม่รู้ว่ารอบก่อนมั้งเราก็เออมึงช้ากว่ากูอ่ะกูช่วยดันแล้วกัน มึงน่าจะยิงแรงงั้นก็มันมีอะไรอีโมจิ thank you
อืม
<laughs> เอามันไปยึดไปยึดบ้านเราเหรอ
ปล่อยมันเราเยอะกว่าเอก
อ่าฮะ เอา
เอา
เอาหลุด แต่ก็มาอยู่บ้านมันนั่นแหละแค่นั้นแหละจบ
แงะ นี่ยิงจนปากกระบอกปืนเองแม่งเป็นรอยหมดแล้วนะ <laughs> ยิงต่อได้วะเนี่ย
มันเป็นรอยเนี่ยเดี๋ยวพอยิงปุ๊บไม่เป็นวันเต้แต่พิวเลี้ยวได้
แล้วไปโดนเพื่อนข้างหลัง <laughs> อย่างฮานะ เอกดูรถเราดิโคตรแบบวิบากกรรม
เห็นแล้ว สภาพนี้อยากจะร้องไห้
ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเอกคิดว่าจะถึงเมื่อไหร่
มันตายพอดีอ่ะ
บอกให้พลทหารดื่มชารอเลยอะ
อีกฮิตหนึ่งมันก็พังแล้ว
แล้วตูก็กลายเป็นคนที่ไม่มีผลงานอีกแล้ว เฮ้ย คนเขายังอยู่กันว่ะเฮ้ย tier สี่คนเยอะขนาดนี้เหรออ๋อมัน tier สี่ tier สี่ปนสามว่ะ
บวกสาม
tier สี่ปนสาม โหโดน mark แล้วอะอะไรวะ เห็นแล้วเหรอ
เห็นปะล่ะ
อ้าวโทษโทษโทษ
เหี้ย
<laughs> ไปชนตูดเขา โบราณเขาว่าไว้ว่าตีงูต้องตีให้ตายใช่ไหมวันนั้นตามไปซ้ำ
โอ้เต็มเลย
บอสบนหัวบอสอะ
ใช่ไง ต้องตามไปซ้ำไง ไม่งั้นจะกลายเป็นเป้านิ่งอีก
เราก็อยากไปยิงอยู่หรอกนะ
เพราะว่าถ้าเราไปคนเดียวแล้วไม่มีใครสนับสนุนโดนยิงฟรี โต๊ะทำไมเลือดเจ้าเหลืออยู่แค่นั้น
<laughs> ไปหลอยมาไปเปิดแมปมา
<laughs> เจ้าไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปหลอยหรือหลอยหรือเขาหลอย
ไปเปิดแมปแล้วโดนเขาหลอยมา
เดี๋ยวนะ รถเราพังไปสองคันแล้วเหรอ เขาทำอะไรกันอยู่นี่
ถ้าเรามันเห็นเราเราก็ต้องเห็นมันได้สิวะ
ระยะการเห็นมันไกลกว่า แต่ระยะการเห็นเองมันสั้น
อ๋อเจอแล้ว
เป็นแค่ light tank แท้ๆโหมันยิงอย่างนี้เลยอะเอกดูดิ
นั่นน่ะไประวังบอสมันอยู่กลางดงนะน่า
อ่ะพลาด
ไปเลยไปเลย
ฮะ แล้วบอสอยู่ไหนโตไปเลยแล้วโตอยู่ไหนวะ
เนี่ยข้างหลัง
กำลังหามุมอยู่ ข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยแหละโตโตโต ยิงเสยตูดแม่งดิ เรียบร้อย
แหละ
ตูดเปลิดซ้ายมือหน้าโตนั่นแหละ โตที่หน้า <laughs> ยิงตูดไปเลยอัดตูดมันเรื่องนี้เราถนัดกันอยู่แล้ว
อืม
เหลือกี่คนนะ
แทงเดสทอย
เหลือสอง
เหลือสอง
นู่นน่ะเจ็ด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 
ก็นั่นแหละในดงนู้นแหละเอ้ยลืมดูหีบ
มองไม่เห็นแล้ว
โต๊ะใจเย็นเดี๋ยวเลย <laughs> บึ้มฟรี อันนี้ซูมได้ไกลดี
เราไปล่อมันเลยดีกว่ามันเหลือสองคันแล้ว อ้าว
ไม่โดนอ่ะ
สัญญาณหาย
เออ
อ๋อ ยังอยู่ยังอยู่
โหนั่นไงคันนี้ก่อน
เขายังอยู่เขายังอยู่
เดทอยกูพอได้ไหมเนี่ยแม่หนีซะก่อน
โอ้โห โดนเก็บซะแล้ว
เดี๋ยว
เหลือเดสทอยคันนึง หา หาให้เจอ หาไม่เจอยึดธงไปเลย <laughs> นั่นไงอยู่นั่น
นั่นไง ที่เดิม
ไปเลย
ฮัลโหลฮะ โอ้โห
โอเคสบายตุย
ลาดว่ะ <laughs> ลาดเฉย
ไอ้ที่เราเก็บเยอะจังหวะ
โหตอนแรกเหมือนจะตอนแรกเหมือนจะเสียเปรียบนะฝั่งเราอ่ะเพราะว่า
หน่อยที่
โดนยำไปรอบยนโดนไปสองคันรอบแรก
ส่วน ส่วนตัวที่แปลกใจเราอยู่กันครบได้ยังไงเราต้องมีคนหนึ่งต้องพลีชีพสิวะ
อันนั้นรอบหน้าเลย
ไม่โต๊ดกับเราอ่ะ
นั้นรอบหน้าเลยรอบนี้โต๊ดบังเอิญแบบยังไม่ง่วงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไปกัน ไป
โว้ player ล้วนเลย
เวลาแห่งความสุขโต๊ดหมดลงแล้ว
เวลาแห่งการปาเมื่อกี้หมดลงแล้ว
เวลาแห่งความสุขผ่านไปไวเสมอ
ไม่ใช่ไงไปขวาเลยดีกว่า
อ่า
ไปดันคันนู้นสิ
อ่าชนชนกัน คนคนอยู่ซ้ายจะไปขวาคนอยู่ขวาจะไปซ้าย
ไปเร็ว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 เดี๋ยวมันรู้ตัว
ดันหน่อยดันหน่อยดัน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  ดันดัน อ่ารถถังหลุด ดัน
ดันดันดันจะได้ขึ้นที่พ้นพ้นเร็วขึ้น
เราจะไปไหนเนี่ย
ขึ้นไงขึ้นข้ามฟาก
โอเค นี่ดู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 โคตรเท่อะ
ข้างหน้าบอสอะ
ใช่ไงยิงไม่ถึงไง
โต๊ดออกออกไปยิงเลยโต๊ด <laughs> ออกไปยิงเลย
เขาเห็นรถถังมากันสามคันเขาถึงก็ถอยเลยครับ
โต๊ดพลิ้ว
ไม่ไม่เอาพอละไม่ไล่ไม่ไล่เยอะไม่ไล่เยอะไม่ไล่เยอะ
ไว้รีบเกินไปเฮ้ยเออ มันจะเข้าอุโมงค์โดนอีก
เอกถอยเลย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 ถอยมาดันเราด้วย
อ่าถอยเลยฮะ ถอยเลย
คือมัน เรามี tank destroy ก็เถอะแต่ว่า เราก็ไม่ชัวร์ว่า tank destroy จะไหวเพราะว่ากำลังจะตาย
ไอ้ตรงอุโมงค์ถ้าเกิดออกมาหน่อยนี่แบบอยากจะขึ้นทางรถไฟก็แบบยังไงนะ
ต้องไปดักหลังไหม โต๊ะโต๊ะดักหลังอยู่นี่ยิงเลยโต๊ะนั่นแหละ
จะตายไหมคันนี้ โต๊ดยิงได้ไหมเอาให้ตาย เร็
เอายิงพลาดอีกโอ้โห
วเรา reload อยู่ เออ
yes
เรา reload อยู่ไงทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยมันมันกำลังจะมาอีก รักษาตำแหน่งไว้
มีคันหนึ่งอ่ะเฮ้ยมันมีตรงรางรถไฟข้างหน้าบอกว่าคันหนึ่งแวบๆระวังแล้วกัน
เฮ้ยใครยิง หืม ใครยิงอ่ะ
เนี่ย ยิงโดนก็เล็งแบบนี่ไงบางทีแบบน่าจะเล็งแบบมุมมองข้างบนไงแต่ลืมไปว่ารถถังมันไม่ถึง
โหเอกดูไอ้นี่เป็นหลักดิดูไอ้ cursor นั่นเป็นหลัก
ไม่ใช่ไม่ถึงคนอื่นนะไม่ใช่เรา ไอ้ที่ยิงหลังบอสไปแก
รถถังเราพังเยอะกว่า
ก็ใช่อะสิตอนนี้เราโดนตีโอบแล้ว
เอาติดมุมอีก destroy นี่หว่า destroy อยู่หน้าเรา เกิดอะไรขึ้นนะโต๊ด
เราเหลือกันแค่
อ้อ
เราจะบอกเหลือแค่แค่ห้าเอาไม่ทันแล้วเหลือสี่แล้วสี่คันกับทั้งทีมอ่ะ
อะไรเนี่ยอยู่ๆคนหายไปไหนหมด
เล่นกันยังไงเนี่ย
คนคนหายไปไหนหมดอ่ะไม่ไอคนหายไปไหนหมดไม่ได้ขนาดนั้นนะไอ destroy เราอะหายไปไหนหมด อย่าอย่าให้มันยอก
โอ้ย
อ่าอย่ามันอ้อมหลัง
มันด้านบนเหรอเนี่ย เริ่มอ้อมมาแล้วเออ
ไม่นะโอ้โหทุก
เยอะ
ตายเต็มเลยบอส
ทิศทาง แล้วมันเหลือแค่เราอ่ะแล้วอีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะอยู่นู่นโอ้ย
ทางซ้าย
ทำหาอะไร <laughs> เพิ่งจะวิ่งเนี่ยยิงอยู่ไอ้นั่นอยู่
โอ้ยทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
ติด reload อยู่
โดนลุมประเด็นคือ destroy ฝั่งเราอ่ะตายเรียบเลยสี่คน
ไม่ทำอะไรมาว่าตายอย่างไวเลย
เออ
มันเป็นอะไรที่น่าเศร้าทับยิงแล้วไม่ติดก่อนเนี่ย
เอา
ตายแล้ว
เอาแล้วเขาเล็ง auto ทำไมอ่ะอันนี้น่าจะมือใหม่อ่ะเนี่ยอ่ะโดนแรมโดนแรมไม่เกรียม
เหี้ยอะไรของมึง
พอเจอ player ล้วนแม่งงานไวมาก
ขึ้นอยู่กับทีมด้วยแหละ
ไม่มีคำว่าศูนย์ไม่ไม่สูญสีเลยนะแบบเปิดแป๊บเรายังไม่ทันเปิดศึกสักเท่าไหร่เลย <laughs> ทีมตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เอ้ยจริงๆเราเปิดก่อนนะแต่ว่าอยู่ๆอ่ะหายกันไปไหนก็ไม่รู้อ่ะโดยเฉพาะ Destroy อ่ะเห็นเลยว่า Destroy ค่อยๆทยอยหายกันไปทีละลำทีละลำ
หายไปกันหมดเลย